มาเริ่มต้น ปฏิบัติธรรมเรียกว่าแบบศีลห้า ศีลห้าให้ทายกทายิกาแต่ละวัด เรามาเริ่มต้นมาฝึกมาหัด วันนี้ก็ คงจะเริ่มเลย ก็จะมีการ สวดมนต์ทำวัด มีการนั่งปฏิบัติภาวนา ภาวนาแบบไหนเดี๋ยวหลวงปู่ใหญ่เพิ่นจะ ให้ข้อคิดให้สติให้ปัญญา เราจะได้เอาไปพิจารณาและไปปฏิบัติกันต่อไป ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะพาสวดมนต์ทำวัดซะก่อน พาสวดมนต์ทำวัด สวดมนต์ทำวัดเสร็จเรียบร้อย ก็นั่งภาวนา ภาวนาก็ บอกเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนที่คนไม่เคยเนาะ เอาลมหายใจเราเป็นหลักเป็นที่ตั้งเป็นเครื่องกำหนดรู้ คือหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่ใช่หายใจทิ้งเปล่าๆไม่ใช่หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ แล้วก็มีคำกำกับ ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกเราก็กำหนดว่าโธ เป็นสองคำ เป็นสองคำ เริ่มต้นให้เรารู้สึกก่อนว่านี่เราหายใจเข้า อันนี้จะหายใจออก ต่อจากนั้นไปแล้วก็จำไว้ว่าหายใจเข้าเนี่ยกำหนดว่าพุทหายใจออกกำหนดว่าโธ ทำไมจึงให้พูดคำนี้นะว่าอะไรมันจะได้ระลึกนึกถึงคำว่าพุทโธเราเป็นผู้รู้ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนเป็นเบื้องต้นรู้แบบไหนแล้วก็เดี๋ยวมันจะต่อยอดไปเอง บางคนอาจจะเกิดความสงบก่อนบางคนก็อาจจะเกิดปัญญาไปเลยก็ได้บางคนก็อาจจะเกิดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้คือเบื้องต้นคืออานาปานสติ นี่ฝึกอานาปานสติอยู่นิ่งๆบางคนอาจจะโอ้ยเกิดปีติปลอดโปร่ง มันปลอดโปร่งในจิตในใจโอ้บางคนอาจไม่เคย นี่ต้องให้เคยเอาไว้ มาฝึกเรามาฝึกตัวเอง ทุกคนให้ตั้งใจ ตั้งใจชอบใจไม่ชอบใจอย่าเพิ่งไปว่าตัวนั้น ให้ตั้งใจ ฝึกหัดตัวเองนะ อ้าวต่อจากนี้ไปนี่จะพาสวดมนต์ทำวัดให้ครูบาสวดมนต์ทำวัด